งานต้นกำเนิด นะคะ เราจะรู้ได้ไงว่าเราคือพลังต้นกำเนิด เดี๋ยววันนี้ จะให้ทุกคนได้พิสูจน์กัน จะได้ให้เพื่อนๆลองพิสูจน์กันดูว่ามันใช่ไหมนะคะ มันคือสิ่งที่ครูผู้นำทางจิตวิญญาณสอนเราไว้เป็นพันๆปีแล้วค่ะทุกคนไม่ใช่ว่าเพิ่งมีนะ ไม่ใช่ว่าเพิ่งมี แต่การที่เราเพิ่งรู้เพิ่งเข้าใจเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ เพราะสิ่งนี้ไม่มีสอนในโรงเรียนโอเคไหมทุกคน สิ่งนี้ไม่มีสอนในโรงเรียนนะ ฉะนั้นนะคะ อยากจะบอกทุกคนว่าเปิดใจรับฟังสิ่งนี้สำหรับใครที่ไม่เคยได้ยินเลยนะ ส่วนใครที่เรียนรู้เรื่องนี้อยู่ตั้งใจฟังแล้วเอาไปลงมือทำนะคะ เราจะรู้ได้ไง ว่ามนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้คือพลังงานต้นกำเนิด เราจะเชื่อได้ยังไงว่าเราคือพลังงานนั้นนะคะ พลังงานต้นกำเนิดหมายความว่ายังไง พลังงานต้นกำเนิดหมายถึงพลังงานที่บริสุทธิ์ พลังงานที่บริสุทธิ์มากๆที่มีพลังไร้ขีดจำกัดนะคะอ่ะครูจะแบ่ง มนุษย์หรือเรา เราทุกคนออกเป็นสองส่วนแล้วกันนะ ครูจะแบ่งออกเป็นสองส่วนตามที่ครูทางด้านจิตวิญญาณสอนเราเอาไว้แล้ว ครูขอแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่หนึ่งก็คือ เราทุกคนมนุษย์ทุกคนมีรูปร่าง คือร่างนี้ คือร่างกายนี้ร่างกายของเพื่อนๆนะคะ นี่คือส่วนที่หนึ่ง นะคะ คือร่างกายนี้ร่างกายของเราประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ร่างกายของเราประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ร่างกายนี้ อวัยวะทั้งสามสิบสองประการนี้ จิต หรือความคิดหรือสมองของเรา แล้วก็ใจหรือความรู้สึกของเราถูกไหมนะคะ ร่างกายนี้ประกอบไปด้วย ร่างกาย ใจคืออารมณ์ แล้วก็จิตหรือความคิดหรือสมองนั่นเองนะคะ นี่คือส่วนที่หนึ่ง แล้วส่วนที่ที่สองคืออะไร ส่วนที่สองอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวก่อนที่จะไปส่วนที่สองเพื่อนๆจะได้เข้าใจง่าย ส่วนที่หนึ่งกายใจจิตหมายถึง เขาก็คือพลังงานใช่หรือไม่ ร่างกายเราเป็นพลังงานใช่ไหมอ่า ร่างกายเราก็คือพลังงาน ใจเราก็เป็นพลังงาน จิตเราก็คือพลังงาน ฉะนั้นร่างกายร่างนี้ที่เรามองเห็นรูปร่างที่เรียกว่ามีรูปนี้ ก็คือพลังงานอ่ะส่วนที่สอง เรียกว่า นะคะ ส่วนที่เรียกว่าไร้รูป หมายถึง ไร้รูปร่าง ไม่มีรูปร่างนั่นเอง หมายถึงตัวเราเช่นกันนะ จะรู้ได้ไงว่าคือตัวเราอ่าเดี๋ยวจะบอกทุกคนนะ เดี๋ยวจะบอกทุกคนให้ทุกคนฝึกด้วย ให้ทุกคนพิสูจน์ด้วยตัวเองด้วย ส่วนที่สองคือส่วนที่ไร้รูปนะคะ ก็คือไม่มีรูปร่าง เชื่อไหม ส่วนที่ไม่มีรูปร่าง ส่วนนี้ คือส่วนที่เรียกว่า พลังต้นกำเนิด ที่เราทุกคนมีอยู่แล้ว มองไม่เห็นค่ะ มันคือพลังงานที่บริสุทธิ์มากๆเป็นพลังงานด้านดีเป็นพลังงานด้านบวก ความถี่ที่สูงมากๆที่มนุษย์ทุกคนมีอยู่แล้วนะคะ อ่ะ เราทุกคนมีอยู่แล้วสำหรับสิ่งนี้นะคะ แล้ว ส่วนที่เรียกว่าพลังไหลไร้รูป เป็นพลังที่ ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่า มันมีขีดจำกัดยังไง มีข้อจำกัดยังไงบอกไม่ได้ รู้แต่ว่าไร้ขีดจำกัดค่ะ รู้แต่ว่าไร้ขีดจำกัดค่ะอ่ะแล้วเราจะรู้ได้ยังไง นะคะสวัสดีพี่ดาด้วยค่ะเราจะรู้ได้ไงว่าพลังงานไร้รูปหรือส่วนที่เป็นไร้รูปเนี่ยเขาทำงานกับเรายังไง การที่เรามีรูปร่างนี้กายใจจิตนี้ นะคะ ตัวเราไม่ได้มีแค่นี้ค่ะ ตัวเราไม่ได้มีแค่ร่างกายนี้ค่ะ เรามีในส่วนที่เรียกว่าไร้รูปด้วยนะคะและส่วนที่เรียกว่าไร้รูป เขาทำงานร่วมกับเราเสมอเลยอ่าเขาทำงานร่วมกับเราเสมอเลยแล้วเขาทำงานยังไง เขาทำยังทำงานยังไงแล้วจะรู้ได้ยังไง อืมแล้วจะรู้ได้ยังไง เวลาที่เรามีความสุขเวลาที่เราดีใจเวลาที่เรามีความรักรักแบบไร้เงื่อนไขที่ครูทำเมื่อสักครู่นี้ เวลาที่เรา enjoy เวลาที่เราโอ้โหได้รับเงินแล้วเราตื่นเต้นดีใจเฉลิมฉลองนะคะเราเห็นคนอื่นเขามีความสุขเราก็ดีใจไปไปกับเขาด้วยนะคะมีความสุขไปกับเขาด้วยนะคะมีความรักมีความ enjoy นะคะให้อภัยคนทุกคนได้เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีพลังงานแบบนี้ เมื่อสักครู่ที่ครูบอกไป พลังไร้รูป เขาจะทำงานร่วมกับเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาทำงานร่วมกับเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาจะทำงานสอดคล้องกันโดยที่เราไม่รู้ตัวเราจะรู้ตัวก็ต่อเมื่อ ผลลัพธ์เกิดขึ้นสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราเอ่อเขาเรียกว่าอะไรปรารถนามันเกิดขึ้นนะคะอ่ะในส่วนที่นะคะที่เรียกว่า ไร้รูปนะคะที่เขาทำงานร่วมกับเราในทางตรงกันข้ามกับเมื่อกี้ เช่น เรามีความทุกข์ เราเครียด เรารู้สึกไม่ดี เราไม่มั่นใจ เรากลัว นะคะ เราเขาเรียกว่าอะไร โกรธ เราหงุดหงิด เราหัวเสีย เราด่าลูก เราบ่นคนอื่นนะคะ เราเอ่อนินทาชาวบ้าน นะคะ สิ่งเหล่านี้ นะคะ พลัง พลังไร้รูป หรือส่วนที่ครูเรียกว่าไร้รูปนั้นนะคะ เขาจะแยกตัวออกจากเรา อีกรอบนะ อีกรอบนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราโกรธ เราหงุดหงิด เราทุกข์ เราเศร้า เราไม่มั่นใจ เรากลัว เราไม่กล้าทำสิ่งนี้ เราไม่กล้าที่จะ ลงทุนอันนี้หรอก เราไม่กล้าที่จะออกหน้ากล้องหรอก เพราะกลัว เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นแบบนี้ พลังไร้รูปนั้น แยกตัวออกจากเราทันที ทันไหมคะ ทันไหม อ่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เรา มีพลังงานที่ต่ำ พลังไร้รูป หรือตัวตนที่แท้จริงของเราจะไม่เข้ามาหาเราเลย เขาจะแยกตัวออกไปนะคะ อาจจะแยกตัวออกไปไม่เยอะ แต่อย่าลืมนะ การที่เราจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นหมายถึงเราไม่ไม่มีความสงสัย เราจะต้องเป็นหนึ่งเดียวกันและสอดคล้อง สอดคล้องกันเสมอ เป็นไปในทิศทางเดียวกัน จะเดินข้างหน้าก็คือข้างหน้า จะไปซ้ายก็คือไปซ้าย เราถึงจะได้ผลลัพธ์นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราอยู่ในพลังงานที่มันไม่ใช่ ก็มันทุกข์อ่ะ มันเครียดเรื่องเงินอ่ะ เครียดเรื่องคนรัก เครียดเรื่องสุขภาพอ่ะ แล้วจะให้รู้สึกดีได้ยังไง นี่คือคนไม่ คนที่ไม่เข้าใจในเรื่องของพลังงานค่ะ คนที่ไม่เข้าใจในเรื่องของพลังงานก็เท่านั้นเอง แต่ถ้าคุณเปิดใจ เฮ้ย พิสูจน์ดูซิ ครูเขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา enjoy เรามีพลังงานที่สูงสุดๆ สิ่งเหล่านั้นมันจะดีขึ้น สุขภาพที่แย่ก็จะดีขึ้น ความรักที่มันไม่โอเคก็จะดีขึ้น พิสูจน์สิคะ พิสูจน์สิคะ ว่าสิ่งนี้ ครูผู้นำทางจิตวิญญาณทั่วโลกที่เขาสอนเราไว้เนี่ย มันเป็นจริงหรือเปล่า เราเท่านั้นคือคนพิสูจน์ยังไม่ต้องเชื่อตั้งแต่แรกค่ะ จงพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองค่ะนะคะ จงพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองว่าสิ่งที่ครูบอกไปเนี่ยมันใช่หรือเปล่า นะคะ ระหว่างที่เราตื่น ร่างกายของเราเนี่ยอย่างตอนเนี้ย นะคะ ไม่ว่าเราจะทำอะไร ถ้าเราเป็นคนที่มีสติ นะคะ จิตสำนึกของเรารับรู้ในสิ่งที่มันดี รับรู้ในสิ่งที่นะคะ เป็นพลังงานด้านดี พลังไร้รูป นะคะ เขาจะเข้ามาทันที เขาจะเข้ามาทันที นะคะ การที่เรา อยู่ใช้ชีวิตในในใช้ชีวิตในประจำวันตั้งแต่เช้ายันเย็นตอนนี้นะคะ เขาพร้อมที่จะเข้ามาหาเราเสมอ เราสามารถสื่อสารกับเขาได้อยู่แล้วค่ะเราจูนกับเขาได้ตลอดเวลาค่ะ แต่การจูนของเราจูนแบบไหน ด้านดีหรือด้านลบนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ค่ะนะคะ เวลาที่เรานอนหลับ รูปนี้ร่างกายนี้หลับใช่หรือไม่ใช่ ร่างกายนี้หลับเพราะเราหลับสมมติเรานอนหลับลึกเลย นอนแบบโอ้โห นอนดีมาก ส่วนที่เรียกว่าไร้รูป เขาทำงานให้เรานะคะ เขาไม่ได้หลับ เพราะเขาไม่มีวันหลับค่ะ เขาทำงานให้เราตลอดเวลาค่ะ ตอนที่หลับ ครูถึงบอกทุกคนว่าก่อนนอนจงรีแลกซ์ผ่อนคลายร่างกายนะ ปรารถนาสิ่งใดก่อนหลับ จงพูดคำยืนยัน ในสิ่งที่เราปรารถนาเพราะเมื่อเราหลับ กับคำพูดที่เราส่งให้จิตใต้สำนึกของเราหรือพลังไร้รูปของเรา เขาจะไปทำงานให้เราทันทีค่ะ เขาจะทำงานให้เราทันทีเพราะเราหลับเราไม่มีแรงต้านแล้วทุกคนทันไหมเวลานอนจึงเป็นเวลาที่สำคัญนอกจากจักรวาลจะทำงานให้เราแล้วร่างกายของเรานะคะเขาก็ยังซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอถูกปะ นะคะ นั่นคือสิ่งที่หลายคนพลาด นอนไปด้วยความทุกข์ ร้องไห้ คิดมากเครียด ตื่นเช้ามาจึงไม่สดชื่น เบื่อ ไม่อยากทำอะไร นั่นคือเหตุผลของคนที่นะคะไม่รู้วิธีการที่จะเฮ้ยจัดการชีวิตตัวเองได้ยังไง แต่ถ้าก่อนนอนเราหลับไปด้วยความสุขสุดๆเราหลับไปด้วยพลังงานที่เป็นพลังงานเดียวกันกับไร้รูปนะคะ ตื่นเช้ามาเราจะสดเราจะสดชื่นเราจะมีพลังแล้ววันนั้นทั้งวันเราก็จะเป็นคนที่พลังงานดี พลังงานดี เราสามารถที่จะแก้ทุกปัญหาหรือแก้ทุกสถานการณ์ได้เพราะพลังงานเราสูงทันไหมถึงแม้เราอาจจะเจอเรื่องราวที่ไม่ดีแต่เราจะจัดการเรื่องนั้นได้ แต่ถ้าเราไม่เคยรู้เรื่องนี้หรือไม่ได้ทำตื่นเช้ามาเมื่อคืนก็เครียดทุกเรื่องเงินทุกเรื่องความรักสุขภาพอะไรก็แล้วแต่นอนไม่หลับ มันก็ทำให้คุณนอนไม่หลับตื่นเช้าขึ้นมาคุณก็งัวเงียมึนหัว แล้ววันนั้นทั้งวัน คุณจะมีพลังงานสูงได้ยังไง สิ่งที่ไม่ดีก็เข้ามาสิ่งที่แย่ๆก็เข้ามาในชีวิตของเรานั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงหรือไม่จริง ลองมองย้อน ชีวิตที่ผ่านมาดูไม่ว่าจะกี่ปีก็ตาม ลองนึกถึงช่วงที่เราลำบากมากๆสิ ช่วงที่แบบติดลบช่วงที่แบบโอ้โหเจอความท้าทายเจอความล้มเหลวมากมายเราเป็นแบบนี้จริงหรือไม่ช่วงที่เราล้มเหลวช่วงที่เราท้าทายพลังงานของเราต่ำมากนะคะคือเราแยกตัวออกจาก พลังไร้รูปตลอดเวลาเพราะเราอยู่กันคนละคลื่น นะคะ เราแยกกันออกแล้วเราใช้เฉพาะความคิดของเราเองและความคิดตรรกะเหตุผลของเราเนี่ย ก็ทำให้เราคิดผิดคิดถูกส่วนใหญ่จะคิดผิด ก็เดินทางผิดลงทุนผิดพลาดก็ลงทุนผิดอีกเพราะเชื่อคนอื่น ฟังคนอื่นมาว่าเอ้ยลงทุนอันเนี้ยดีทำออนไลน์ขายอันเนี้ยดีนะ เนี่ยเรียนฟรีนะคอร์สเรียนฟรีเดี๋ยวจะสอนฟรีทุกคนขาของฟรีไม่มีในโลกหรอก ระวังไว้นะสำหรับใครที่ทำออนไลน์ที่บอกว่าคอร์สฟรี ครูไม่เชื่อว่าฟรีจริงๆเบื้องหลังมันต้องมี เสนอด้วยคอร์สฟรีก่อน เจอมาหลายที่แล้วค่ะ เจอด้วยตัวเองนี่แหละนะคะฉะนั้นอยากจะบอกทุกคนว่าจริงๆของฟรีไม่มีในโลกหรอกทุกคน การที่เขาให้เราเขาต้องหวังอะไรอยู่แล้ว อ่ะอย่างครูครูออกมาให้ครูก็มีการขายคอร์สเป็นเรื่องธรรมดาเพราะครูก็ต้องใช้เงินครูพูดตรงๆถูกไหม ถ้าเราออกมาให้อย่างเดียวโดยที่ไม่ขายอะไรเลยไม่ขายเสื้อสงกรานต์ไม่ขาย Shopee ไม่ขายอะไรเลยเอ้าครูจะให้ให้แต่คนอื่นแล้วตัวเองแย่ไม่มีกิน ทำไปเพื่ออะไร จิตวิญญาณร้องไห้อยู่แล้ว <laughs> จิตวิญญาณร้องไห้ตลอดชีวิตอยู่แล้วค่ะไม่ใช่ค่ะทุกคนนะคะคนที่แบบช่วยเหลือคนอื่นเยอะๆแล้วตัวเองลำบากนั่นน่ะคุณกำลังทำร้ายจิตใจจิตวิญญาณของคุณแบบสุดๆรู้ตัวหรือเปล่า ตัวเองยังไม่รอดยังไม่ช่วยชาวบ้านเขาถ้าเราไม่มีเงินไม่มีให้เขายืมยังไปแบกหน้าไปยืมคนอื่นมาให้มาให้อยู่อีกเหรอคะครูเคยเป็นมาก่อนนะทุกคน <laughs> ที่เราเนี่ยพูดถึงเรื่องตัวเองล้วนๆเนี่ยคือการที่เราไม่เข้าใจตัวเอง ตัวเองก็ไม่รอดอยู่แล้ว ดันแบบไปยืม ไปยืมเงินคนอื่นมาทั้งที่ตัวเองก็ไม่มีแล้วต้องรับผิดชอบแทนเขามีใครเคยเป็น มีใครเคยเป็นนี่คือสิ่งที่เรียกว่า เขาเรียกว่าอะ ไม่ค่อยจะมีสติสักสักเท่าไหร่แล้วกันนะเออคือทำในสิ่งที่มันไม่ใช่อะทุกคนทำในสิ่งที่มันไม่ใช่ไม่ได้หมายความว่า ไม่ให้เราช่วยใครไม่ใช่นะ คนละประเด็นกันนะคะคนละประเด็นกันนะอืมนะคะสวัสดีพี่ดาค่ะสวัสดีคุณจิรัตน์ค่ะ สวัสดีพี่หน่อยนะคะ เอ่อคุณจิรัตน์เพิ่งเคยเห็นแต่ก็มาบ่อยใช่ไหมนะคะขอบคุณนะคะอ่ะคราวนี้ทุกคนค่ะ การที่เรา นะคะจะให้ครูใช้คำว่าจะนะการที่เราจะ ทำให้ ส่วนที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของเราที่เรียกว่าไร้รูปนะคะหรือพลังงานที่ไร้รูปที่เรามองไม่เห็น นะคะที่ โคตรมีศักยภาพเนี่ย ทำงานให้เรา ทำงานให้เรานะคะอ่ะจะเรียกว่าจักรวาลก็ได้ทุกคนแล้วแต่ใครนะคะแล้วแต่ทุกคนจะเรียกว่าอะไรนะคะพลังงานที่บริสุทธิ์มากๆที่เขาตั้งใจช่วยเรานะคะเขาตั้งใจช่วยเรา ถ้าเรารู้วิธีให้เขาทำงานให้เรา เพื่อนๆจะต้องเปลี่ยนอะไรคะ ทุกคนจะต้องเปลี่ยนอะไร นะคะแน่นอน เราต้องเปลี่ยนตั้งแต่ mindset เราเลยตั้งแต่ความคิดเราเลย เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความรู้สึกเปลี่ยนคำพูดเปลี่ยนการกระทำเปลี่ยนวิธีคิดทุกอย่างเลยจากที่มันอาจจะลบมากหน่อยค่อยๆปรับค่ะ ค่อยๆบวกขึ้นบวกขึ้นแต่บวกอย่างมีสตินะคะ เราจะอยู่ในพลังงานด้านบวกแบบมีสตินะ ไม่ไร้สตินะคะทุกคนนะคะ เมื่อเราเปลี่ยนได้ทุกคนค่ะ นะคะเราอยู่ในพลังงานที่ใช่เราอยู่ในเขาเรียกว่า อยู่ใน คลื่นความถี่ที่ครูชอบพูดว่า vortex อะเราอยู่ในคลื่นความถี่ที่ vortex อะ เราอยู่ในนั้นอยู่แล้ว เราไปหยิบ อะไรที่อยู่ใน vortex มาได้เลย เราไปหยิบไปรับมาได้เลยค่ะทุกคน นี่คือเรื่องจริงนะไม่ได้พูดเล่น แต่เราจะรู้ได้ว่าเฮ้ยสิ่งที่เราปรารถนาไม่ว่าจะเป็นความฝันเป้าหมายบ้านรถเงินทองอะไรก็แล้วแต่ เราจะได้มันมาก็ต่อเมื่อ เราต้องรู้สึกว่าเรามีมันก่อน สิ่งที่มันขาดหายไปก็คือความเชื่อค่ะทุกคน ความเชื่อที่เราเชื่อว่า เรามีมันแล้ว หน้าที่ของจักรวาลหน้าที่ของพลังไร้รูปที่จะ เป็นคนทำมาให้เราเป็นคนที่แบบสร้างให้เรา ถึงเวลาของเราเวลาที่เราคู่ควรเราจะได้รับเองทุกคนนั่นคือสิ่งที่เรา ทุกคนมนุษย์ทุกคนบนโลกนี้สามารถที่จะมีสิทธิ์นี้ นะคะมีสิทธิ์ได้รับทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนกันทั้งหมด แต่คนที่ได้รับคือคนที่ อยู่ในคลื่น vortex เท่านั้น คือคนที่อยู่ในคลื่นความถี่ ที่มันตรงช่องสัญญาณนั้นเท่านั้นครูยกตัวอย่าง สมมุติว่าคลื่น vortex นี้คือช่องสัญญาณวิทยุหนึ่งร้อยห้าครูยกตัวอย่าง หนึ่งร้อยห้าหน้าที่ของเราก็คือจูนคลื่นพลังงานของเราให้เป็นคลื่นหนึ่งร้อยห้าก่อนค่ะ เมื่อเราจูนคลื่นพลังงานของเราเป็นคลื่นหนึ่งร้อยห้า เราก็จะได้ยินเสียงชัดเจนถูกไหมนั่นคือเราได้รับสิ่งนั้นเรียบร้อยแล้วค่ะ พูดเหมือนง่ายเนาะจริงปะ ครูพูดเหมือนง่าย เราจะรู้ว่ามันง่ายหรือมันยากคือการที่เรา ลงมือทำ ฝึกฝึกตัวเองฝึกยังไงบอกทุกวัน ตื่นเช้ามาต้องทำอะไร รู้สึกตัวพูดว่าอะไร รู้สึกตัวทำอะไร ตอนเช้าทำอะไรบ้างระหว่างวันต้องทำยังไง เจอความท้าทายเจอปัญหาเราจะออกจากปัญหานั้นได้ยังไง นะคะนั่นคือสิ่งที่เราต้องฝึกค่ะทุกคนนะคะนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกทุกคนว่าจริงๆแล้วเราทุกคนเป็นพลังงานเป็นพลังต้นอ่ะเป็นพลังต้นกำเนิดอยู่แล้วเราทุกคนโคตรเก่งเลยเราทุกคนมั่งคั่งร่ำรวยอยู่แล้วเราทุกคนมีบ้านมีรถมีเงิน จะสิบล้านร้อยล้านหรือกี่ล้าน เรามีอยู่แล้ว แต่ตัวเราทำให้ตัวเองคู่ควรกับสิ่งนั้นแล้วหรือยัง คำว่าคู่ควรก็คือเป็นสิ่งนั้นแล้วหรือยังถ้าเรายังไม่เป็นสิ่งนั้นนั่นคือเหตุผลที่ทำให้เราไม่ได้ เราต้องเป็นก่อนค่ะ ไม่ใช่ฉันมีเงินก่อนฉันถึงจะมีความสุขโนค่ะ ฉันต้องสุขภาพดีก่อนฉันถึงจะเชื่อว่าฉันมีสุขภาพที่ดีโนค่ะ ถึงแม้ตอนนี้คุณจะสุขภาพที่ไม่ดีแต่คุณสามารถที่จะสร้าง ภาพ นะคะสร้างความเชื่อให้ตัวเองใหม่สร้างความรู้สึกให้กับตัวเองใหม่ว่าฉันมีสุขภาพ ดีแล้ว คุณบอกว่าคุณอยากมีเงินล้าน คุณจะต้องรู้สึกว่าคุณมีเงินล้านแล้ว คุณมีมันแล้ว ไม่ใช่เฮ้ยรอให้เงินล้านเข้ามาก่อนฉันถึงจะเชื่อฉันถึงจะมีความสุขโนค่ะ ใครนะคะที่ เรียนรู้ในเรื่องของจิตวิญญาณมาเยอะเหมือนครูที่ผ่านมานะแต่เรายังไม่ได้เข้าใจในเรื่องของพลังงานจริงๆแล้วเราไม่ได้ทำเลยระหว่างวัน ไม่ว่าจะทำอะไร นะคะเราไม่ได้ใช้พลังงานต้นกำเนิดเลยนั่นคือสิ่งที่ครูเรียกว่าน่าเสียดาย ที่เรียนรู้แล้วแต่ไม่ใช้ ครูยกตัวตัวอย่างนะแม้กระทั่งเราทำงานออนไลน์โพสต์ Facebook เราก็ต้องให้ค่าพลังงานที่ดี ก่อนจะโพสต์ ขณะที่พิมพ์ขณะที่ทำภาพขณะที่โพสต์วิดีโอขณะที่ ยกกล้องมือถือเราก็ต้องอยู่ใน พลังงานที่เป็นพลังงานต้นกำเนิดของเราไม่ใช่ทำด้วยความเครียดเฮ้ยคลิปนี้มันจะดีไหมว่า คนจะดู คนจะดูคลิปของฉันไหมถ้าฉันจะอัดเรื่องนี้โนไม่มีค่ะทุกคนไม่มีแบบนี้แล้วค่ะ คนที่เขารู้เรื่องนี้เขาทำทุกอย่างด้วยความฟินอิน นี่คือสิ่งที่ทุกคนมีอยู่แล้ว แต่ครูก็ไม่รู้แต่ละคนทำแค่ไหนนะคะ ครูไม่รู้ว่าแต่ละคนทำแค่ไหนถ้าใครโฟกัสเรื่องนี้แล้วตั้งใจทำยังไงยังไงชีวิตของคุณก็ดีขึ้นแน่ๆเหมือนตอนนี้นักเรียนในห้องเรียนของครูเงินล้านแรกสร้างได้ด้วย เอ ไอ เดี๋ยวจบนี้ครูก็ไปสอนเรื่องทำรูป ครูไม่ปล่อยหรอกค่ะนะคะอยากให้ทุกคนแบบเขาเรียกว่าอะไรมีรายได้จริงๆจับมือทำเลยค่ะ จับมือทำเลยนะคะนั่นคือสิ่งที่ครูสอนเพราะเดี๋ยวจบจากนี้ก็ไปทำภาพกันทำวิดีโอกันนะคะแล้วก็ เป็นพลังงานไร้รูปกันอ่านี่คือสิ่งที่ครูจัดให้สำหรับนักเรียนของครูใครนะคะที่ต้องการเรียนตอนนี้นะราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย แต่ครูขอเลือกก่อนนะขอเลือกคนที่มีพลังงานบวกเท่านั้นไม่บวกขออนุญาตไม่รับนะคะไม่ได้หยิ่งค่ะเงินต้องการค่ะแต่ต้องการคนที่มีใจที่บวกจริงๆเพราะคนบวก จะทำให้มีผลลัพธ์ได้เร็วใครสนใจก็ทักมานะคะที่ พี ไอ เอ็ม เอ ไอ หนึ่งสองแปดแปด นะคะโอเคนะคะทุกคนวันนี้ไปแล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะขอบคุณนะคะ